การตลาดนะคะ เมื่อเราทำการตลาดแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องมีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของเรา ตอนนี้นะคะเก๋อยู่ที่ห้าง Terminal 21 ที่พัทยาค่ะ ดูสิว่าเวลาที่นึกถึง Terminal 21 นั้นนึกถึงอะไรกันนี่ก็จะเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน Terminal คือแบบว่าอาคารผู้โดยสารขาออกของเวลาที่เขาไปเดินทางไปต่างประเทศกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยพอชื่อเขาเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะเขาก็นี่เห็นไหมมีสัญลักษณ์ว่าจะต้องเป็นเครื่องบิน แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าด้านในจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเป็น ลักษณะเด่นของห้างเพื่อดึงดูดคนมานะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปโตเกียวนะคะ ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้เรามาถึงที่หอเอนเมืองปีซ่าที่อิตาลีแล้วนะคะ นี่ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่แค่นี้นี่เองค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ทุกที่มันก็จะต้องมีกิมมิคมีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นโดดเด่นของตัวเราเอง การทำออนไลน์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาทำออนไลน์แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีจุดเด่นของเราว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยมีจุดเด่นทางด้านไหนบ้างเราก็แสดงออกไปให้คนเห็นแบบนั้นนะคะ มันก็จะง่ายเราจะขายอะไรก็ขายได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะซื้อเราที่เราเป็นเรานั่นเองนะคะ